โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตังสาตุโรปานังกตัญญูกตเวทิตา ติ สาธาโว ฟังลา ฟังลา ตันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาพี่น้องทั้งหลาย ปากันมานั่งยายแวดล้อมมีใจนอบน้อมฟังพระธรรมเทศนาร่วมกันรักษาศีลกินตานหยาดน้ำฟังธรรม จะได้อุทิศบุญกุศล กรรม อันดีอันชอบประกอบด้วยกุศลเจตนา เป็นบุญกุศลไปฮอดไปเถิง ซึ่งดวงวิญญาณ ของพ่อจำลองหน่อแก้วผู้ถึงแก่มรณะตายไป ขอบุญกุศลตั้งหลายจงได้ นำเอาดวงวิญญาณขึ้นเสวยติดสัมปติสุขบนสวรรค์ฟ้าฟ้า บัดนี้นาก็ขอเชิญศรัทธาเจ้าข้าจุคน คน จงตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญกุศลอยู่ถ้าดาฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นธรรมกถากำสอนบัดนี้ยามนี้แหละนา ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่กราบที่ไหว้สา ที่สักการะปูชายิ่ง ถวายความเคารพมายังพระสงฆ์องค์เณรทุกรูปทุกตนณที่นี้ เจริญพรมายังศรัทธาพี่น้องผู้มีใจใฝ่ในบุญกุศล ผู้ตั้งมั่นดำรงตนในประกอบคุณงามความดี มีการรักษาศีลกินตานหยาดน้ำฟังธรรมเป็นต้น ซึ่งในโอกาสค่ำของคืนวันนี้เป็นคืนทนรองสุดท้าย ที่บรรดาลูกเต้าเหล่าหลานญาติกาพี่น้องเจ้าวงศาศรัทธาบ้านไกลบ้านไกล คนรู้จักมักเกยคนเคารพนับถือ ได้ร่วมกันตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพ่อจำลองหน่อแก้วไว้ที่บ้านจองค่ำคืนนี้นั้น ค่ำของคืนวันนี้บรรดาลูกเต้าเหล่าหลานได้รับความเมตตาธรรมจากคณะศรัทธาบ้านหนองบัว นำโดยแม่หลวงแสงล่าคำตันผู้ใหญ่บ้านหนองบัวหมู่เจ็ด ตำบลแม่แตง ร่วมกับแม่มุทิตาสุวรรณคำสาวพร้อมญาติกาพี่น้องเจ้าเงาวงวันทุกผู้ทุกคน ร่วมกันมีจิตมีใจเป็นบุญกุศลเป็นเจ้าเก้าเจ้ากรรมเจ้าภาพหยาดน้ำฟังธรรม น้อมนำซึ่งจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเจ้าภาพ นิมนต์ตุ๊เจ้าจากตุ๊จากอำเภอแม่ริมเป็นองค์แสดงธรรม ซึ่งตุ๊เจ้านั้นก็ได้อาจอ้างอัญเชิญเอาพระอัฏฐธรรมกถาอันเป็นพุทธศาสนสุภาษิต แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกขึ้นตั้งเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่านิมิตตังสัทุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นใจความกรรมภาษาไทยว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี บรรดาท่านศรัทธาพี่น้องผู้ฟังทั้งหลาย บนโลกมนุษย์เราเนี่ย ถ้ามานั่งอู้กันสุดวันสุดคืนถามกันว่าคนดีมีกี่ประเภท คนทำความดีมีลักษณะอย่างใด ไผ่พ่องเป็นคนดี รับรองเขาอู้กันสุดวันสุดคืนจุ่มเสี่ยง เพราะการเป็นคนดีการทำความดีบนโลกมนุษย์เรามันมีนัก มีเป็นแสนเป็นล้านอย่างพุทธ คนอู้ม่วนจาหวาน อู้เป็นศีลปากเป็นธรรมบ่เล่าควันไผ่ บ่ว่าฮ้อนว่าหายให้ไผ่อู้แต่กำดีมีประโยชน์ เฮาก็ฮ้องว่าเป็นคนอู้ม่วนเป็นคนปากดีเป็นคนดีคนหนึ่ง คนมีน้ำใจเจ้อเหลือซิบสาวเจ้าบ้านเปิ้นเดือดร้อนฮ้อนไหม้ที่ไหน ไผตุกไผยากไผลำบากต่างใด ไปช่วยเปิ้น จะแบ่งเบาความทุกข์ความยากของเปิ้น จะด้วยการช่วยเหลือนักน้อยอย่างใดก็ตามด้วยจิตใจที่ดีงามบ่หวังสิ่งตอบแทน เฮาก็ถือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจดีเป็นคนดีเช่นกัน บางคนอาจจะบอกว่าคนดีก็คือคนเฒ่าเข้าวัดคุณกัน ทุกวันศีลนุ่งชุดขาวห่มขาวกำขันดอกไปฟังธรรมนั่งนับประกำรับตาวันค่ำอันนี้คือคนทำดี พี่น้องศรัทธาทั้งหลายสรุปรวมความง่ายๆการทำความดีคือสิ่งใดก็ตามที่ทำไปแล้วมันบ่เป็นทุกข์เป็นโทษกับไผ บ่เป็นทุกข์เป็นโทษกับตัวเฮาบ่เป็นทุกข์เป็นโทษกับผู้อื่น ตัวเฮาก็ได้รับความสุขจากการกระทำ คนรอบข้างก็ได้รับความสุขจากการกระทำของเฮา เกิดคุณความดีให้กับคนกลุ่มใหญ่เฮาถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการทำความดี แต่จะเอามาอู้คืนนี้ก็คือเรื่องกตัญญูกตเวทีกับพละ พี่น้องศรัทธาทั้งหลายอันอย่างคือกตัญญูอันอย่างคือกตเวที คำว่ากตัญญูก็คือการหูจักบุญคุณคน กตเวทีก็คือการตอบแทนบุญคุณคน คนเราเกิดมาพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ได้รับความเมตตาได้รับการช่วยเหลือ ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้รับน้ำใจ จากคนจำนวนนัก ภัยก็ตามเพื่อนทำความดีกับเฮามาก่อน บอกว่าคนนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นสังคมประเทศชาติบ้านเมือง เป็นคนเฒ่าคนแก่ไผก็ตามเปิ้นดูแลเอาใจใส่เฮาจะด้วยการฮื้อข้าวน้ำอาหาร ฮื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ฮื้อคำสอนคำสั่งฮื้อความฮักความห่วงใยการดูแลเอาใจใส่ จะฮื้อนักฮื้อน้อยอย่างใดก็ตาม เฮาได้รับความดีได้รับสิ่งของได้รับบุญคุณจากเปิ้น เฮาจึงมีหน้าที่ตอบแทนบุญคุณของเปิ้น จะด้วยการเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่บ่ทำพ่อแม่ทุกอกทุกใจบ่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตกในบ่ทำให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เกี่ยวฟังคำสอนคำสั่งน้อมนำความรู้สติปัญญาความรู้วิชาความรู้ต่างๆไปคิดไปใจไปปฏิบัติเพื่อเกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เป็นคนดีของสังคมเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย บ่ทำตัวเกะกะระราน บ่เป็นอันธพาลสังคม บ่ทำลายทรัพย์สินสิ่งของสาธารณะ สุมาเตออีกก็ ไม่นักกำลังหัวใจตรงกันปูจานี่หัวใจเลย ขอดับทูบลงเถอะ เขาบิดตามซ้ายมากระโตยเขาบิดตามขวามากระโตยควันนี่ก็มาหูกัน เป็นคนดีของสังคมศรัทธาพี่น้อง ช่วยเหลือสังคมเคารพระเบียบเคารพกฎเกณฑ์เคารพกฎหมายเคารพศีลธรรมเป็นต้น ดังนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเฮาท่านทั้งหลายมีหน้าที่ตอบแทนบุญคุณของคนทั้งหลายเหล่านั้นเฮาจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีกตเวทิตา นอกจากหูบุญคุณเปิ้นแล้วเฮาต้องตอบแทนบุญคุณตัวจึงจะได้ชื่อว่ากตัญญูกตเวที บรรดาพี่น้องผู้ฟังทั้งหลายคนเราเกิดมานั้นต้องมีพ่อมีแม่ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้เกิดเฮาเลี้ยงเฮาใหญ่หน้ากาบานขึ้นมา เป็นไปบ่ได้คนเฮาบ่มีพ่อบ่มีแม่ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิด คนเราบ่สามารถเกิดมาโดยบ่อาศัยพ่ออาศัยแม่ ไหลออกน้ำออกหูออกบอกไม้มามันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องอาศัยพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิด พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเฮาเลี้ยงเฮาใหญ่ขึ้นมาบางคน บ่เคารพ บ่นับบ่ถือ บางคนบ่ปากห้อมพอหน้า บางคน บ่ดูแลบ่เอาใจใส่ สิ่งใดที่อื่นที่ไก่บางคนเอาหูใจ เปิ้นหมด บางคนพ่อแม่เขาอยากกินยำหาดินถามมากำเตือ คนอื่นชอบกินอย่างบางคนหูหมดโอ้พ่อหลวงมักก๋วยเตี๋ยว ไปแอวที่ไหนที่เบาแวะซื้อให้พ่อหลวงกินได้ไง ตุ๊เจ้ามักต้มไก่ซอกให้เปิ้นกินใส่บาตรได้ ปู่จานกินลาบเนอะบ้านเราไทยกายแล้วก็หิมนี่ ซอกให้เปิ้นกินได้แต่พ่อแม่อยากกินอย่างนั้นดิ้นได้กิน คนอื่นคนไก่ที่ไหนที่เบาเฮ้อเปิ้นกินให้หมดบางคนบ่จำไป บ่จำบ่หูด้วยซ้ำวันเกิดพ่อแม่วันเกิดเดือนใดปีใด จะหูวันเกิดพ่อแม่ตอนไหนตอนเปิ้นตายบ่ บัตรประชาชนมีไหนทะเบียนบ้านมีทางใดเอามาแล้วอีกท้ายเอกสาร เอามานักๆสักสามสิบใบอีกเอามาแค่ไหนยื่นสมาคมกับอีกผมได้สมาชิก โจทย์มรดกวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดโจทย์แถวเวลาตายพุ่น เอามาอย่างไรแทงหวย ถึงวันของทางมาสักเถอะก็เปิดตายหูโมดวันเกิดเดือนใดปีใด อย่างว่าพี่น้องศรัทธาทั้งหลายคนเราบางคนไหว้ได้กูสิ่งกูอย่างพระกูจารย์วันที่ครับอาจารย์พระครูบาอาจารย์วันที่ครับอาจารย์พระกูเจ้าไหว้กูเจ้า แต่พ่อแม่ไหว้สักเถอะคนเราไหว้ได้กูสิ่งกูอย่างพี่น้องสังเกตว่า ฝนตกอย่างนี้ตะวันซืนกลางภาษาฝนตกโอ้โหเห็ดออกหลังวัดก็ไม่สลีมึงว่า เขาไปหันใส่บ้านเพื่อเลอระโดงนี่เห็ดแต่เห็ดว่าไหวเห็ด วันดีคือดีกล้วยออกมาปีงอบางหอดบางแง่เมืองงอนพญานาคมึงว่าไหวปีกล้วย วันดีคือดีเมารถกันไปเป็นลำรถลำล้อปุ่นคำชะโนดปุ่น ไปพอพญานาคอีกก็มาเป็นตัวอย่างไร ใครหันพญานาคเราไปบินไปนั่งรถไปแบบไกลไปอีสานพี่น้องตีนข้าใดว่าหนองลมนี่ นี่ฮันสองตัว ตัวเล็กมาเล่นนะงามเลยอีสาน แม่เป็นน้องสตาทั้งหลายบางคนก็ยังว่าไหวได้กูสิ่งกูอย่างพี่น้องใครหูเขาไหวไอ้อย่างพ่อคนเฮาเนี่ย ไปบอกวันหวยออก หวยจะออกวันพูกกันนะคืนนี้พอโทรทัศน์โอ้ โถไหวแต่แต่ต่อไม้อะ ไม้ตะเคียนอยู่ในน้ำพอตั้งแต่ปัตตานีพอไปเชียงใหม่มีเป็นหมื่นต้นมันมีเจ้าแม่ตะเคียนกี่ต้นพอล้ำพอเหลือ ไปที่แค่ขนมาไว้อำเภอแม่แตงที่บอกบอกมันมาอยู่เป็นนิคมเจ้าแม่ตะเคียนนี่ใครเฮือเล็กแม่นคนนั้นอยู่ต่อใครแม่นแปลงรั้วเนี่ยเลยขึ้น พี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่มาอันมาอีกอย่างว่านะว่าได้กูสิ่งกูอย่าง ปีแล้วนี่ดังขนาด ปีนี้ดับไปแล้ว ถ้าตัวเจ้าเอ่ยไปทุกคนต้องหู ต้องจำได้ไอ้ไข่ ก็เป็นคดีไข่ถามว่าเป็นลูกไผ่ ป้ากันไปไหว้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายทูบอ่านมองนิ้วก้อยเนี่ยเก้าสิบเก้าบาท ตัวเจ้ามากำแยงพอเราทุนบาทกับเสี่ยง แล้วมาฮื้อปูจาเก้าสิบเก้าบาทกำให้เก้าสิบแปดบาท บางคนฮื้อร้อยทอนได้กับให้น้ำบาทพอเรา แล้วคนห้องเดียวเก่งพี่น้องทูบอันมองนิ้วก้อยเนี่ยตัวเจ้าลองพอแล้วเอามาพอในกระตามันเป็นหันอย่างหันก็ทูบนั่นเป็นไม้ เป็นอะไรเนาะเป็นขี้เต้าไม้อะ เป็นผงไม้ แล้วคนเราเก่งพี่น้องศรัทธาทั้งหลายลองจุดเป็นขี้เต้าแล้วเลขออกมาสามตัว ตัวเจ้าลงทุนปูจามาสามอันสามร้อยผมบอกมัน เอามาส่องพอแยงพอไฟพอแดด พอในกระจกจะได้มันกระดึ้งออกเลยต้องจุดเพื่อเป็นขี้เต้าเท่านั้น อ่ะปูจามาสามอันลองพอแล้วมันจะเป็นไรปักกระถางธูปเรียงกันสามอันจุดออกมาพบได้เลขสามชุด หน้าบุญสดาไปน้องตู้เจ้าเป็นคนบอกผมเล่นหวยใต้ดิน แต่หวยรัฐบาลให้ซื้อทั้งหมดในสองสามใบซื้ออยู่ หวยใต้ดินนี่ถึงเล่นสดาไปน้องขี้ค้านหักเขาเบี้ยว ล่างมาล่างมีแต่ก็เลขอันเลขได้กูจะแต่งอันเนี่ยพอตกเอาเสี่ยงก็เล่นไปน้ำแล้วบอกบอกมัน พี่น้องสดาทั้งหลายจุดธูปสามดอกได้เลขมาสามชุดเขียนใส่กระดาษไว้แต่งคนเดียวนะไม่ใช่แต่งกับเจ้ามือแต่งคนเดียวนะ เขาแต่งตัวปันคุณปันเขาล้านคุณล้านบอกบอกมัน ไม่ใช่แต่งแต่นะหรอแต่งตัวเก่า เขาไหนถ้าถูกกับตัวเก่าในใจให้ตัวเก่าทำถูกกับตัวเก่านะเสี่ยงให้ตัวเก่าเลยครับ ปรากฏว่าประกองหวยออกเอามาแยงว่าโอ้ตัวพี่น้องมาเข้าซักตัวแม่บุญกูมาเล่นหกล้านกูเสี่ยงเลย แล้วพี่น้องสัตว์ทั้งหลายเจ๊ว่าอันว่าอี คนเอาอยู่มาตึงมือตึงวันเจ๊ว่าอันว่าอีนะไหวได้กูสิ่งกูอย่าง ล่างว่าล่างมีแถวไหนแถวเบาคนบุญปากันไปไหว ปีซื้อเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสอง งัวเกิดที่สันกำแพงนี่ทุกปี เกิดมามีสองหัวงวดนะเขาถูกหวยสองสองสี่สองสี่สี่ยังพูดจำได้ บ้านตัวเจ้าเนี่ยหลองเกิดเนี่ยปากันไปเป็นน้ำรถไปขึ้นรถไหนไปขึ้นไปขึ้นที่วัดว่ะสนาสตาพวกเก่า ส่วนเขาไปไหนกันเนี่ย โอ้ตู้บอกหูเรื่องกับอะไรอย่างอ่ะสันกำแพงนี่งัวเกิดมามีสองหัวเมื่อเล็กแม่นนี่ว่ะ แล้วสู่เขาปากันไปเป็นเส้นเป็นสายไผ่ไปด้วยสู่เขาโอ้ป้ามูนองลงสี่กันนอกกันอีว่ะ ไปนั่งกับบ้านเขาก่อนพอแล้ว แล้วพี่น้องสตาไปร้อยคนได้เลขมาร้อยเลขอ่ะ มันต้องถูกสักเลข ไอ้เลขที่ถูกนะดังอู้กันสุดปีถึงเที่ยงไอ้บาถูกเก้าสิบเก้าดักแสบ เอาเลขที่ดังนั้นมาอู้กันโอ้ท่านสตาพี่น้องยังว่า